ครับ อีกแมตช์หนึ่งครับสำหรับ น้องหมูน้อยฟิชชิ่งครับ สำหรับน้องหมูน้อยฟิชชิ่งมา อ่าร่วมแข่งขันอยู่บ่อ เอาตัวนี้ไปใส่กันเนี่ยนี่ อ่าอยู่บ่ออ่ามาลอยครับ อยู่บ่อมาลอยครับนี่ครับ เออเฮาก็ติดแค่ที่หาครับ นี่ครับ ก็กินจังคือกันครับ <laughs> เงียกับพ่อไปพ่อมากครับ
ใส่สองคืน
ครับ ครับเงียกับพ่อไปพ่อมากครับไป บ้านกับเมืองเพิ่นนะครับ หลังจากจบแมตช์นี้แล้ว อ่าเฮาก็สิไปพุ่นแล้วครับ อ่าบ่อ น้องเม็กครับน้องเม็กครับ เดินสายตลอดครับเสาร์อาทิตย์นี่ เออ บ่ได้หยุดได้หย่อนครับ ส่วนป่าซุมนี้เฮาก็สิ ส่ง
ใช้ตลอดมีมือมาพัก
ไป ครับ ส่งไปเพิ่นเฮ็ดกินอยู่ทางบ้านครับ อ่าทาง อ่าบ่อ อ่า ป่าโด อ่าก็สิให้ ป่าสำรวยไปแทนเด้อครับเด้ออืม น้องหมูน้อยก็สิไปทางพุ่นละครับ น้องเม็กครับของเน็ตสองอันครับ
ผูกปากแล้วใส่
โอเคครับ
กระชังนี่ว่าไว้ถือใส่มือติ